ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปลี่ยน ซิปผ้าเอี้ยมกันนะครับผ้ากันเปื้อนนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นซิปเบอร์ห้านะครับซิปเดิมเขาเป็นเบอร์สามนะครับเพื่อนๆหัวเล็กนิดเดียวนะครับอาจจะไม่แข็งแรงพอนะครับเพื่อนๆเราจะเปลี่ยนเป็นซิปเบอร์ห้านะครับ เราเลาะฟันซิปเดิมเขาออกเลยนะครับซิปเบอร์สามช่างไม่เคยซื้อไว้เลยนะครับ เขาตัวเล็กมากไม่แข็งแรงนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เลาะเอา ถุงกระเป๋าลงเลาะซิปออกจากถุงกระเป๋าก่อนนะครับเพื่อนๆครับพอเลาะเอาซิปออกจาก ปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลาะ เพื่อทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับเพื่อนๆตัวนี้เรา เลาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เลาะปากกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลาะเอา ฟันซิปออกเลยนะครับ เลาะเอาซิปออกเลยนะครับเพื่อนๆครับทำการเลาะฟันซิปออก ทั้งฝั่งกระเป๋าและฝั่งผ้ากันเปื้อนนะครับ เราจะตัด ฟันซิปเข้าใส่ที่เดิมนะครับ โดยเราคว่ำฟันซิปลงกับ ถุงกระเป๋านะครับเพื่อนๆ ให้ขอบ ขอบตัวซิปนะครับ เรียบกับถุงกระเป๋ามาเลยนะครับแล้วเราก็เย็บขอบด้านล่างนะครับเพื่อนๆ ขอบด้านล่างด้านข้างของซิปเราจะห่อด้วยถุงกระเป๋านะครับเพื่อนๆ ห่อแบบไว้แบบนี้นะครับย้ำด้านบนไว้นิดหน่อยนะครับ ย้ำนิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นเราเย็บผ้ากระเป๋าติดกับตัว ผ้ากันเปื้อนนะครับเพื่อนๆแถวบ้านช่างเขาเรียกผ้าเอี้ยมกันนะครับ ครับเรา เย็บซิปเย็บผ้ากระเป๋าติดแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นการ ยึดซิปกับตัวกับผ้ากระเป๋าติดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเย็บทางปากกระเป๋าฝั่งตัวผ้ากันเปื้อนอีกทีนะครับ ครับเราจะเย็บเป็นตะเข็บคู่ทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อนๆ ครับแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเย็บซิปติดกับ ตัวผ้ากันเปื้อนนะครับ เย็บเรียบฟันมาเลยนะครับ ตัวนี้เราจะเย็บสองเส้นนะครับเพื่อนๆเพื่อเกิดความแข็งแรงนะครับ หัวซิปเบอร์ห้ามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับมากกว่าเบอร์สามเยอะเลยนะครับ งานตัวนี้มีสามชิ้นนะครับ ครับช่างคิดราคาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับ ค่าหัวซิปสามสิบห้าบาท ฟันซิปสิบบาทนะครับ อุปกรณ์ของเราเป็น วาย เค เค ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆหัวซิปก็เป็น วาย เค เค นะครับฟันซิปก็ หาซื้อที่เป็นราคา ยี่ห้อดีหน่อยนะครับเป็น วาย เค เค ทั้งหมดนะครับ